ค่ะอยู่กับอังอังสินค้าออร์แกนิกวันนี้เรามาทำเค้กหน้านุ่มกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะชงนมนะคะทิ้งไว้นะคะให้เย็นนะคะมาเตรียมไข่แดง3ฟองแล้วก็น้ำตาล
ตอนแรกนะคะชงนมทิ้งไว้ก่อนนะคะ เราก็
ผสมกับเกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ กลิ่นวานิลา1ฝานะคะ เราก็มาผสมรวมกันเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันงาก็ได้ค่ะ ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นมสดที่เราได้ 100 ml นะคะ ผสมกับมะนาว 1 ซีกนะคะ แล้วก็เทรวมกันเลยค่ะ แป้งเค้กนะคะ ประมาณ 1-2 ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ผงเบกกิ้งโซดา 1 ช้อน ตามด้วยโกโก้ 1 ถ้วยตวงนะคะ ร่อน ให้เขา ละเอียดแล้วก็ตะล่อมผสมกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนำไข่ขาว 3 ฟองค่ะ ใส่มะนาวซีกหนึ่งนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลประมาณ 6-9 ช้อนโต๊ะนะคะ ทยอยใส่แยกใส่ประมาณ 3 รอบนะคะ แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูนะคะ ให้เขาขึ้นฟูได้ที่แล้วเราก็เอามาผสมกับ แป้งที่เราได้นะคะ ที่เราตีไว้นะคะ แป้งโกโก้ ก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ แยกเป็น2ส่วนค่อยๆตะล่อมเข้ากันค่ะ ไม่ต้องคนแรงนะคะ ค่อยๆตะล่อม วนๆเข้ากัน แล้วก็นำไปหุงในหม้อหุงข้าวค่ะ เทลงไปแล้วก็เคาะไล่ลมหน่อยนะคะ 2-3 ที ค่อยนำไปหุงนะคะ หุงจนกว่าเขาจะสุกค่ะ ถ้ายังไม่สุกก็กดดีดให้เขาดีดใหม่นะคะ ติดมะนาวผสมนมสดค่ะ ทำ หน้านุ่มของเรานะคะ เตรียมน้ำเปล่า ใส่ผงวุ้นนะคะ น้ำเปล่า 100 ml ผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะทิ้ง 1 ช้อนชาทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีให้เขาละลายนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียม ขนมปังที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ ที่เราหุงสุกแล้ว ตัดให้เป็นรูปทรงสวยงามค่ะ ตัด แต่งให้สวยงามนะคะ เพื่อจะเตรียม หน้านุ่มของเรา เทราด น้ำเปล่าผสมผงวุ้น แล้วก็ตามด้วยนมสดประมาณ 100 ml นะคะ น้ำตาล 6-9 ช้อนแล้วแต่ชอบหวานนะคะ ผงโกโก้ประมาณ 6 ช้อน หรือชอบขมมากก็ใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่ชอบขมก็ไม่ต้องใส่เยอะ คนจนกว่าเข้ากันนะคะ แล้วเดือดแล้วก็ใส่ แป้งข้าวโพด นะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะผสมนมที่เหลือนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้ข้น เราถึงมาเทราดหน้านุ่มของเรานะคะ เทราดหน้านุ่ม ใครชอบหลายชั้นก็ทำหลายชั้นแล้วแต่ชอบนะคะ หรือว่าจะใส่แยมด้วยก็ได้นะคะ ก็ประกบ ก็เทหน้านุ่มลงไปให้หมดเลยนะคะ เขาก็จะแข็งตัวนะคะ ถ้าทิ้งไว้นานก็ รีบเทนะคะ แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ก็จะได้เค้กหน้านุ่ม ที่หอมนุ่มนะคะ เด้งนะคะ อร่อย ทำทานหรือว่าทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้ง่ายๆค่ะ ใช้หม้อหุงข้าว ทำง่ายมากค่ะเพื่อนๆ หอมนมค่ะ นุ่มด้วยค่ะ ลองทำดูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย